เร็วๆดิ เอามันแล้ว
เดี๋ยวสิบีบเองก็ได้
อันนี้
บอกว่าให้ลกผมงอกให้นั่นนะ
กลางวันแสกๆครับ หูหลายๆเบิ่งเอา มันสิคุ้นโค้มกันอยู่
ผมยังเฮ็ดหยังบ่ได้หรอกช่วงนี้
FC แนะนำนะครับ อันยาแก้อักเสบเอาบ่อยู่แล้วครับตอนนี้ <laughs> สปเป็นหนักแล้วครับ
นอนความบ่ได้แล้วครับ
มันมีวิธีรักษาบ่ ตอนนี้เริ่มเหี่ยวคัดๆฝืดๆฮะไปเบิ่งได้จากไหน
ข้อยเบิ่งในอัน YouTube แล้ว ต้องคลิปว่าซั่น
ตั้งคลิป
ตายกูสิบ่ได้เป็นอาบังบ่
ยากไหลหาดกันเบิด
แล้วสิมาบีบเฮ็ดหยังก็จะว่าสิลงดีนะ
อือเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
เอาเฮ็ดเอาอีหล่าเอา
คลิปนี้ทำลายคนโสดครับน้องฝน
กันแดด
บีบดีๆแม่หมด นั่งขึ้นคอมันดีๆไหม บีบให้มันดีๆ สิวเป็นอึ้งอยู่ บีบมันออกดีๆ
เออเอาคืน
อิหยังเหมือนฮะของ
บีบสิว โมเมนต์นี่คลิปนี้ทำลายคนโสด
เอาเสือขันยาวให้แน่น่ะ
ไป
นี่ สีหยัง
บ่แม่นนั่นว่างข้างนอก
นี่นะ
โอ๊ยโอ๊ยเอาผ้าก็ได้นั่นแหละขอบคุณค่ะ โอ๊ย
เอาเฮ็ดไป เอาไปยัง
เหลือมีคู่บ่
พ่อแม่กระโปรงเนาะ
<laughs> คันแม่นสินกูสิฟาดใส่หัวมึงแล้วกูสิดึกไปพุ่น
เฮ็ดเอาซะ
มึงมันบ่เหลือแล้วคู่ค่ายมึง
สาวรออย่าตดเด้อนั่นหันไปนั่นจึงยัง
เขาสิตดเอาน้ำหนองออกจากดากใส่มึงเลย
เราจะเป็นปี
อันผู้นี้
แต่ละคน
ก็เป็นฝีอยู่ดากผู้นี้ก็เป็นหนองใน โอ้ย แกล้งยาแก้อักเสบ
นี่ กูได้นอนมาอยู่เฮ็ดสิ้น มาแตะคืนมาแตะอันคืนอะไรกันนอน3 ชั่วโมงเมื่อคืนนี่บ่ได้นอน
ค่อยเอาอันนั้นได้มาห่ม ต้นอีหยังวะลืมชื่อต้นมัน
เขาว่าอิหยัง
ใส่ขาลงหลวม
เอาหยังลวกวะอันเค็มบ่
มันก็รวมไหม ทีนี้เขาก็ต้องใส่เกงใน
ต้นมันตะบี
เราต้องแทงสวนเลย
เออเขาเอาลวดทองแดงอะล่นไฟแท่งครับ
อืม
มึงเป็นน้องในแต่ว่าข่อยบ่ได้เป็นอู้ยบ่หาอะไร
อ่ะมึงแค่เริ่มต้น
บ้าติ
มึงบ่ทันเป็นดอก
อืม
ห่วยห่วยห่วย อันนี้ยังเลย
FC ผู้ใดมีวิธีรักษาก็สอนสปนะครับ
ฮะ
รักษาอิหยัง
บ่เคย
ไปสิตกเถียง
บ่เคยเป็นจักเที่ย
หรือว่าอูมันอันนั้น
เราก็
ตกใจเบิดเลยได้ก่อนเฮ็ดอีหยังจุ่ม
แท่งเข้าไปแล้วน้องมันก็สิแตกจ้ากออกมา
อืม
มันสิเศร้า
เบิ่งมีแต่แผล
มันขัดแม่นบ่
มูนเป็นน้องใน
เจ้าอย่างนาเนียนบ่
ข้อยได้ยินเขาเว้าให้ฟัง
ฮะ เจ้าอย่างนาเนียนบ่
เฮ็ดจั่งใดเอากระดาษทรายบ่
ใช่มาคัด
เอาใส่เครื่องนั่นมันสิดังงืนก็เอาคีบไปให้นี่ก็เอาถู
เย้
แล้วนะ
บอหรอก
เอ๊ะ ใครบอกให้มาบีบเลย
ขั้นเขียว
เกิดมึงก็ใส่ทองใส่หยังแหน่ทองมีตั้ง5บาท10บาทมึงก็ใส่มันมาด
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ยังไม่ต้องเอาโซ่ล่าม
อาเซียคือๆนี่
อุตส่าห์เอาเสียงไว้ในตู้อย่างดี ล็อกกุญแจไว้จะเสียงกุญแจจะลืมมองเดิน
เสียงดีๆขอไปเล่นผลเจ้า
ใส่แต่ด้ายสายสิญจน์
เสียงโหลดอันคุณแจอยู่น้ำเห่าแหม
อืม
บ่ได้สายสิญจน์จั่งใดมาไปจั่งซี้
คุณแจ คุณแจเกะอยู่น้ำเห่า
อาจารย์
มันบ่แม่นบ่แม่นกุญแจอันนั้นอีกต่างหาก
อาจารย์
เขาเห็นอยู่
มันเสี่ยงไว้ มันมีหลายกว่านั้นอีกหมดเอ้ยมันเสี่ยงเรา
เมื่อนั้นเพิ่นทำเป็นคิดว่าเขารับเดี๋ยวเพิ่นเฝ้าเอาใส่อันยันนี้
แม่น ไปถามหยังทองแต่ขนมมันยังหวงกินน่ะมันซื้อขนมมาน่ะ
มันไปกินของผู้อื่นเจ้าของมากิน
อิหยังหมดว่ามื้อวานนะ
โอ้ย
อิหยังมะยงชิดน่ะคือบ่เอาให้อ้ายเลากินแหน่
เออบอกไม่กินดอก
เขาส่งมาให้เราเดะล่ะ แต่ขนมก็ยังหวงกิน
เขาสินั่งฟัง
หือ
เขากันสินั่งฟัง
โอ้ยเสียดายลบคลิปก่อนฝน
เขาส่งมาหน่อยเดียวนึง
อุ้ยเรายังไม่ได้อันนี้เลย
เอ้ย เผาเรื่องซั่วๆมันนี่
อิหยัง
นั่นเผยรัก อันนี้แหม
สายเปย์
น้องอะไรนะน้องบรรจูน
อืม
เออจะไปหาบอกฮอดมัน
เอ้าอันนี้บ่ผิดเนาะ
เออ
บ่ได้ผิด
ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วนะ
อืม
น้องบุญจันทร์
กูกำลังเคยเห็นนี่แหละ จ้างเขาเว้านำจ้างเขาตอบแชตบ่มีดอกฝนเนาะ
บ่มีเขาว่าดอกบ่
ปัดพี่นี่ปัดโอนไปเราเขาก็บ่ตอบซ้ำนะ
เออ
ฮู้บ่เป็นหยังคือบ่ตอบ
หึ
เขาบ่อยากบอกอย่าอยากถึกตบนะ
เอ๊ะอิหยัง
บ่มีหยังดอก
ตบดอก
อย่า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 เจ็บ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 
เขาบ่ตบดอก
ฮะ
เอาเว่าตีราคาฟังอยู่
อ๋อ
มันหยองบ่
เขาก็อยู่น้ำเฮาเนาะเขาสิตอบให้ยัง
หือ
เหรอ
บอกว่า มันเป็นอดีตไปแล้ว
อันนี้หยังบ่กี่มื้อเอง
นี่ลามันก็ตัวแม่หนูนี่แหละอดีตอดีตปีที่แล้วอ่ะสัน
อืม อืม
10 มือผ่านมานี่อดีตสัน
บ่ได้ตัว
ปีนี้มีอยู่บ่
ปีนี้ก็มีอยู่
อืม
ไอ้บ่เคยตัวไผดอกรับประกันติ
มีตั้งแต่ ต้นปีปุ่น
กูก็จักสิตั๋วจั่งใดมึงก็ตั๋วกูเนาะกูก็แก้ตัวให้มึงบ่ได้แหล้ว กูมีแต่คนซื่อนำ
เห็นบ่
มึงบ่เตรียมกับกูเนาะ มันตั๋วฮอดพ่อแก่มันพ่อแก่มันก็บ่รู้แหล้ว แต่มื้อนั้นมื้อเพิ่นไปบ้านมดแหม เพิ่นไปบอกพ่อกับแม่เพิ่นว่าอ้ายไปนำเด้อนั่นพ่อกับแม่เพิ่นเลยบ่นำ
บ่ได้บอกเขาบ่ได้บอกเลยนะเขาคิดไปเองผม
คิดไปเหี้ยหยัง
เขาบ่ได้บอกว่าไปกัน
แม่ใหญ่เพิ่นก็ถามเอ้าคือว่าไปนำกับไอ้ช็อกเกอร์เพิ่นเฮ้อ
เออ
มันว่าจั่งซั้นนะแม่ใหญ่ว่าซั้น
มีไงเพิ่นถามอยู่อันเรื่องอันผู้สาวโคกสว่างอันนั้นเพิ่นถามหนูหนูฮู้บ่เพิ่นถามว่าคนใดล่ะหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูไปถามไอ้ดมก่อน
อืม ก็หนูนี่แหละอยู่โคกสว่างบ่สวมรอยนี่
บ่ หนูอยู่นี่เด้อ
อืม
ไอ้ที่ไปถึงห้อง
เห็นหน้ามันทีแรกย้านบ่เห็นตัวจริงแม่มดฮะเป็นจั่งใด
บอกให้ขึ้นรถแดงขึ้นรถอย่างเร็วเลย
นะ
บ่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 
ไปรับกันอยู่ไสอยู่หน้าบ้านบ่
อืม
หึ มึงมาหับกันอยู่ในจังหวัด
หน้าบ้าน
นะ สิไปหับอยู่หน้าบ้าน อย่าไปหาเขาอยู่หน้าบ้าน
ไปหาอยู่หน้าบ้านเลย
จอดรถอยู่โดนเติบ
มาดว่าซั่น
ก็ได้พาไปหน้า
เก็บพริก
พากันไปเก็บบักพริกกัน อ๋อ โรแมนติกแฮง เก็บบักพริกอีพอกู
ไปเก็บบักตัว
กลับไปนั่งอันเบิ่งงัวกินหญ้า โอ้ กูคือโรแมนติกอะ เถียงไงนี่ กูว่าสินอนอู่ก็ย้านอู่ขาด
อ้าว อื่น
อยู่ใต้ฮ่มบักม่วง
อิหยังเกาะ
แล้วก็ย่างไปเก็บบักพริก
บ่ แล้วพากันคิดได้ไปเก็บบักพริก หาอยากจับอยากบายกันสิบ่เสียบไปเบิดโตบ่เด้อ เอ้ย
ข้าวสามหน่วย
ก็จังว่าอยู่
กล้วย กล้วย กล้วย
เธอ
สองหวี
มาให้จับให้หายคิดถึงเนี่ย มันสิบ่เสียบเบิดโตบ่ เก็บบักพริกนำ
เก็บบักพริกไว้นำ ไปซื้อเนื้อย่างกลับมา มาบ่ได้อาบน้ำมาเนาะ นอนเลยเนาะ มื้อนั้นก็เห็นมันแสบล่ะ
หึ
ฮะ
บ่แสบทั้งหมด
ล้างมือดีอยู่เนาะ
แม่นบ่
บ่ได้สิขูดมะพร้าว
ที่แรกนอนหน้าบ้านบ่ ตอดเลย คือนอนตารางบ้าน
นอนในเฮือน
นอนในเฮือนเลย
นอนคนละห้อง นอน คอยนอนพู้น เขาก็นอนในห้อง
เพิ่นว่าน้องมดบอกไปนอนนำอยู่ ข่อยบ่ไป เพิ่นว่า เพิ่นเว้า
พี่ป้อม ซื้อขนมไปฝาก จากเขากระด้งเอามาแต่ขนม
เอาหมาพี่
เอาไปฝากอาพี
ขนมละบ่
พีทไง
แกเหงา
ทุกคนกลับบ้าน
แล้วไปใส่
ทำไมนอนนอนกัน
ปิ้งปลาฝีมือน้องฝนตึกแห
ไหนเอิ้นมันมากินข้าว
นี่ บ่กินบ่ข้าว
มากินข้าวนำกันนี่แหม มาซาปลาหมดนะคะ
นอนบ่
ขม ขมขี้ปลาเลยครับวะ
กินเบิ้งบักพริกเต็มเลย
ตายกูตาย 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 ตายกูตาย
น้ำมันอยู่ไกลเด้อ
ให้เป๊ปซี่มันไปละบ่
บ่เลือก
บ่ได้กิน
เอ้า ลูกหลานเพิ่นก็มีตัว
บ่ นอนไปเกิดขึ้นมันคือนอนเนาะ
บ่เคได้